สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะคะ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้นะคะ คือเสียงประชาสัมพันธ์จากแม่ผู้ใหญ่พิติกานะคะ กินปลาร้ามาโดยตลอดตั้งแต่บรรพบุรุษจนถึงปัจจุบัน
น้ำปลาร้าแม่ผู้ใหญ่แซ่บหรือบ่แซ่บครับ แซ่บหรือบ่แซ่บครับ แซ่บหรือบ่แซ่บครับ เออ <laughs> ไม่ได้กินง่ายดอกตำบักหุ่งมื้อนี่
<laughs> รักเถ้าแก่กี้ไหมคะ รักไหมคะ ตัวจริงเสียงจริงตบมือต้อนรับค่ะ ตบมือต้อนรับนะคะ
พ่อค่ะ เออจอดที่บ้าน เขาใส่พริกมาเศร้าผมว่า
หวังว่าเฮาก็คงจะสำเร็จไปด้วยกัน
ประกาศประกาศ นี่คือเสียงผู้ใหญ่บ้าน <laughs> บ่แม่นเด้อครับ เสียงเถ้าแก่กี้นี่ล่ะครับ เอ้า เป็นหยังคือประกาศแบบนี้บ่ครับ เพราะว่ามื้อนี้เถ้าแก่กี้ลงพื้นที่ผลักดันการตลาดแบรนด์แม่ผู้ใหญ่ ซึ่งเจ้าของแบรนด์เป็นผู้ใหญ่บ้าน แล้วมื้อนี้เถ้าแก่กี้สิพาไปเบิ่งบรรยากาศของการลงพื้นที่ของแม่ผู้ใหญ่กับเถ้าแก่กี้ครับ ซึ่งชาวบ้านเพิ่นมากันเต็มหมู่บ้านเลยครับ แล้วมีเซอร์ไพรส์พิเศษ แล้วก็มีการตำแจกเมนูพิเศษครับ และทุกท่านจะได้ลุ้นได้เห็นบรรยากาศของแบรนด์แม่ผู้ใหญ่กับเถ้าแก่กี้เฮ็ดคอนเทนต์ผลักดันการตลาดให้กับลูกค้าทำแบรนด์ บรรยากาศม่วนบักคัก แล้วทุกท่านรอลุ้นได้เลยครับว่ามีเซอร์ไพรส์กับลูกค้าแบบใดไปชมคลิปได้เลยครับ สวัสดีครับ เถ้าแก่กี้ CEO เจ้าของโรงงานรับผลิตทำแบรนด์ปลาร้าน้ำพริก OEM ครับ มื้อนี้เถ้าแก่กี้ได้เดินทางมาฮอดตำบลโพนสิม อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ซึ่งแบรนด์นี้ครับเป็นผู้ใหญ่บ้านครับ เพื่อให้เป็นรายได้กับชุมชนครับ ซึ่งแม่ผู้ใหญ่นี่ครับเพิ่นได้ประกาศข่าวดีข่าวสารต่างๆครับ เช่นมื้อนี้ครับแม่ผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้ประกาศเชิญชวนในเรื่องของมีกิจกรรมข่าวดีที่จะบอกชาวบ้านครับว่าแม่ผู้ใหญ่เพิ่นได้เสียสละเงินทุนในการลงทุนในการเฮ็ดแบรนด์น้ำปลาร้าของเจ้าของ เพื่อที่จะให้เป็นรายได้ของชุมชน เพื่อจะเป็นโมเดลหรือว่าต้นแบบของผู้นำชุมชนที่เฮ็ดแบรนด์น้ำปลาร้าเพื่อจะให้เป็นสินค้าของหมู่บ้านที่ชาวบ้านสามารถเอาไปเฮ็ดรายได้ให้กับชุมชนได้ต่อในอนาคตครับ และบรรยากาศของการประกาศข่าวดีของแม่ผู้ใหญ่สิเป็นจั่งใดก่อนเถ้าแก่กี้สิมาฮอดครับ ไปเบิ่งความน่ารักของแม่ผู้ใหญ่และก็ชุมชนชาวบ้านของตำบลโพนสิม อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ได้เลยครับ
งานสร้างรายได้ให้กับชุมชน คนไทยกินปลาร้าเนาะค่ะ กินปลาร้ามาโดยตลอดตั้งแต่บรรพบุรุษจนถึงปัจจุบัน ดิฉันได้เลือกธุรกิจน้ำปลาร้าซึ่งแบรนด์ก็คือแบรนด์แม่ผู้ใหญ่นะคะ เพื่อจะได้สร้างงานสร้างรายได้สร้างโอกาสให้กับผู้ที่ว่างงานในชุมชน
นี่ก็คือบรรยากาศของแม่ผู้ใหญ่ครับ เพิ่นประกาศอ้อมหมู่บ้านเลยครับ เบิ่งไปเบิ่งมาก็คือจั่งประกาศหาเสียงในการลงเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านนี่แหละครับ แต่ว่าบ่แม่นเด้อครับ แต่มื้อนี้เป็นการประกาศข่าวดี เป็นการประกาศที่จะบอกให้กับชาวบ้าน ถึงนโยบายของแบรนด์แม่ผู้ใหญ่ครับ การมีรายได้เพิ่มอีกช่องทางหนึ่งที่จะสามารถเฮ็ดให้ชาวบ้านเพิ่มความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และก็ถึงวินาทีที่เถ้าแก่กี้เดินทางมาถึงครับ มีแม่ผู้ใหญ่และก็ชาวบ้าน เพิ่นก็รอต้อนรับเถ้าแก่กี้อยู่ครับ เป็นหยังรู้บ่ครับ ภารกิจของเถ้าแก่กี้ช่วงนี้ก็หลายครับ เพราะว่าต้องออกพื้นที่ ลงพื้นที่ในการไปเฮ็ดคอนเทนต์เพื่อผลักดันการตลาดให้กับลูกค้าทำแบรนด์ครับ และเพิ่งเดินทางมาจากขอนแก่นดิ่งตรงมาฮอดตำบลโพนสิม อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เพื่อที่จะมาเป็นขวัญกำลังใจให้กับเจ้าของแบรนด์แม่ผู้ใหญ่ครับ เพื่อให้ชาวบ้านได้มีกำลังใจในการเฮ็ดอาชีพของเจ้าของครับ มื้อนี้ตื่นเต้นหลายๆครับ นอกจากชาวบ้านที่จะตื่นเต้นแล้ว เถ้าแก่กี้ก็ยังตื่นเต้นครับ ซึ่งชาวบ้านตำบลโพนสิมเพิ่นเป็นชาวบ้านที่น่ารักมากๆเลยครับ ทุกท่านเห็นรอยยิ้มบ่ครับ เห็นถึงความร่วมมือร่วมใจบ่ครับ บรรยากาศเป็นจั่งใดไปเบิ่งได้เลยครับ
ผู้ใดได้ยินเสียงแม่ผู้ใหญ่ประกาศครับจังมานี่ เมื่อนี้เดี๋ยวเถ้าแก่กี้กับแม่ผู้ใหญ่น้ำปลาร้าแบรนด์แม่ผู้ใหญ่สิตำบักหุ่งรสชาติน้ำปลาร้าแม่ผู้ใหญ่ผู้ใดเคยได้ซิมแหน่ยกมือคืนครับ ป้าได้ซิมหมดแล้ว อีหยังเกาะ ได้ซิมแล้วบ่ครับ เอาได้มื้อนี้ก็สิซิมอีกบ่ครับ <laughs> ผู้ใดอุดหนุนแม่ผู้ใหญ่แล้วยกมือขึ้นครับ ปืดอันนี้ถือบังคับบ่ครับหรือเต็มใจ แมนบ่ ถือบังคับหรือบ่บังคับ น้ำปลาร้าแม่ผู้ใหญ่แซ่บหรือบ่แซ่บครับ แซ่บหรือบ่แซ่บครับ แซ่บหรือบ่แซ่บครับ ตบมือเลยครับตบมือ เดี๋ยวเราไปแจกตำแจกกันเลยดีครับแม่ผู้ใหญ่เนาะไปเฮาไป
และถึงวินาทีของบรรยากาศของการตำบักถั่วแจกครับ ซึ่งมื้อนี้เถ้าแก่กี้ก็ได้เตรียมหางเลขไว้นำครับ หางเลขเอาไว้เฮ็ดหยังครับ เพื่อลุ้นรับของรางวัลจากเถ้าแก่กี้เองครับทุกท่าน ผู้ใหญ่บ้านบ่ได้ซื้อเสียงเด้อครับ แต่เถ้าแก่กี้นี่แหละครับเป็นคนซื้อเสียงเองครับ อยากจะแจกแล้วก็อยากตอบแทนที่ชาวบ้านเพิ่นนั่งท่าตั้งแต่บ่าย 3ครับ เถ้าแก่กี้ก็มาฮอดเกือบ6 โมงแลง เพิ่นก็ยังท่าเถ้าแก่กี้ ผมก็เลยเตรียมของรางวัลเพื่อที่จะตอบแทนให้กับชาวบ้าน นอกจากที่จะแจกตำบักถั่วแล้วก็ยังมีของรางวัลเพื่อให้ชาวบ้านได้มีความสนุกสนาน ได้มีกิจกรรมเพื่อตอบแทนชาวบ้านแบบนี้ล่ะครับ หลังจากที่แจกของรางวัลครบแล้วครับ ผมก็ได้มีเซอร์ไพรส์พิเศษครับทุกท่าน ทุกท่านอยากรู้บ่ครับว่ารางวัลใหญ่ที่เถ้าแก่กี้เตรียมเอาไว้คือหยังไปเบิ่งได้เลยครับ
เรือออกเลยเร็วเรือออก ตู้เย็นเงิน ปาดสวดๆเนี่ย
นี่ล่ะครับคือบรรยากาศมาลงพื้นที่ผลักดันการตลาดน้ำปลาร้าแบรนด์แม่ผู้ใหญ่ที่ผลิตโดยโรงงานเถ้าแก่กี้ครับ ทุกท่านครับรู้บ่ครับว่าการลงพื้นที่แต่ละเทื่อแต่ละเทื่อผมต้องใช้ทีมงานหลาย ผมต้องจัดเวลาบ่เป็นหยังเลยครับ สิ่งที่ผมเฮ็ดไปมันน้อยเหลือเกินครับกับสิ่งที่ลูกค้าเพิ่นตั้งใจแล้วก็ให้เกียรติในการมาเฮ็ดแบรนด์กับทางโรงงานเถ้าแก่กี้ โดยเฉพาะแม่ผู้ใหญ่ครับ ภารกิจเพิ่นก็หลาย เพิ่นบ่จำเป็นเลยครับที่เพิ่นสิลงทุนเสียสละในการมาเฮ็ดแบรนด์ของเจ้าของ แล้วก็มาขายสินค้าในราคาที่บ่ได้แพงครับ และมื้อนี้ผมเห็นถึงความตั้งใจของเจ้าของแบรนด์แม่ผู้ใหญ่ครับ เพิ่นก็ได้ถูกคัดเลือกในการลงมาเฮ็ดการตลาดกับทางเถ้าแก่กี้และทีมงานของผมครับ มื้อนี้ผมก็ลงมาเต็มที่กับแบรนด์ของแม่ผู้ใหญ่ แล้วทุกท่านคิดว่าการลงพื้นที่ในการผลักดันแบรนด์โดยที่บ่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนี่ครับ ถือว่าเป็นการผลักดันการตลาดให้กับลูกค้าได้บ่ครับ และผมคิดว่านอกจากการผลักดันการตลาดให้กับลูกค้าแล้ว ผมคิดว่านี่ล่ะครับเป็นการได้บุญ เป็นหยังคือคิดว่าเป็นการได้บุญรู้บ่ครับ และมื้อนี้นอกจากที่ผมจะสร้างอาชีพให้กับแบรนด์แม่ผู้ใหญ่แล้ว ผมยังสามารถส่งต่อ สามารถสร้างอาชีพร่วมมือกับแม่ผู้ใหญ่ ส่งต่อรายได้ให้กับชุมชน แล้วก็เป็นต้นแบบให้กับผู้นำชุมชน ถ้าผู้ใดเป็นผู้นำชุมชนบ่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้าน หัวหน้าภาคส่วนต่างๆ สหกรณ์การเกษตร หรือองค์กรใดๆก็ตามครับ ที่สามารถนำชุมชน นำชาวบ้าน ให้สามารถมีอาชีพได้ ซึ่งเป็นสินค้าพื้นฐานที่ชาวบ้านต้องกิน ต้องอยู่ ต้องใช้อยู่แล้วครับ นี่ล่ะครับแม่ผู้ใหญ่เป็นต้นแบบ เป็นผู้นำความคิดให้ทุกท่านได้เกิดไอเดียว่า สินค้าอันใดที่ชาวบ้านเพิ่นกิน เพิ่นอยู่ เพิ่นใช้อยู่ตลอด ก็น่าจะเฮ็ดแบรนด์ที่จะเป็นสินค้าในแบรนด์ของชุมชนได้ครับ บ่ว่าจะเป็นชื่อของผู้นำชุมชน หรือว่าเป็นชื่อของชุมชน อันนี้ก็สามารถเฮ็ดได้หมดเลยครับ เป็นหยังแบรนด์แม่ผู้ใหญ่จั่งใช้ชื่อว่าแบรนด์แม่ผู้ใหญ่รู้บ่ครับ เพราะว่าแบรนด์แม่ผู้ใหญ่ต้องการที่จะนำสินค้าตรงนี้สามารถส่งต่อขายให้หลายๆจังหวัด หลายๆตำบล หลายๆหมู่บ้าน และก็ทั่วประเทศ และก็เพิ่นอยากที่จะนำส่งออกต่างประเทศครับ เพื่อนำรายได้เข้ามาในชุมชนครับ คำว่าแม่ผู้ใหญ่ทุกคนตีความว่าจั่งใดครับ แม่ผู้ใหญ่จะต้องพัฒนาแค่ในหมู่บ้านของเจ้าของอีหลีบ่ครับ แต่ว่าแบรนด์แม่ผู้ใหญ่เพิ่นคิดก้าวไกลหลายกว่านั้นครับ นี่ล่ะครับ สามารถเป็นไอเดียให้กับผู้นำชุมชน และก็หลายๆภาคส่วนได้ครับ ซึ่งแม่ผู้ใหญ่มีความคิดตรงกันกับเถ้าแก่กี้ครับ อยากที่จะพัฒนาร่วมกันเพื่อให้ทุกๆคนได้มีอาชีพ และทุกท่านคิดว่าการเฮ็ดกิจกรรมแบบนี้ การผลักดันการตลาดแบบนี้ และการเฮ็ดบุญใหญ่แบบนี้ ทุกท่านคิดว่าดีบ่ครับ และทุกท่านเบิ่งอยู่จังหวัดใด พิมพ์เข้ามาบอกเถ้าแก่กี้แหน่เด้อครับ รอเบิ่งอยู่เด้อครับ
รักเถ้าแก่กี้ไหมคะ รักไหมคะ
แซ่บแซ่บแซ่บเธอทุกไทยแห้งแซ่บแซ่บแซ่บตบมือ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายที่มาเป็นกำลังใจกันเนาะผู้ละคนก็ยากเวียกยากผัว ส่วนหนึ่งก็มาด้วยความรัก ส่วนหนึ่งก็อยากมาลุ้นเนาะ
ขอบคุณในการติดตาม ขอบคุณในการเยี่ยมชม หากคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ขอให้ทุกท่านกดไลก์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเถ้าแก่กี้ และแบรนด์แม่ผู้ใหญ่แหน่เด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ